สวัสดีครับพบกับช่อง OK man tnt อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นฐานโมเดลหนึ่งต่อหกนะ คือตัวนี้เลยนะครับผม ก็ผมสั่งมาทั้งหมดสี่กล่องนะ อันนี้มันกล่องละห้าสิบสองบาท อันนี้ผมก็ได้สั่งมาใน Shopee นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ ในกล่องก็จะไม่มีอะไรแบบนี้ ข้างๆกล่องนะครับ ข้างหลัง ก็จะใช้เอาไว้ให้โมเดลหนึ่งต่อหกยืนนะ โอเคเรามาแกะกล่องกันดูเลย นี่นะครับ ข้างในก็จะไม่มีอะไร แบบนี้ นี่ครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ ก็ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นสติกเกอร์เอาไว้ให้ติดนะ แล้วก็มีฐานใส่ถุงพลาสติกมา มาแกะกันเลยก็นี่ก็จะเป็นเสาค้ำนะครับผม ก็สามารถยืดได้แบบนี้ หรือถอดออกมาเลยก็ได้นะ ก็ถือว่าดีนะครับผม แล้วก็นำมาเสียบใส่กับฐาน ฐานข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ เสียบลงไปเลย โอเคนะครับ ครับผมก็ในส่วนของฐานโมเดลหนึ่งต่อหกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรามาเลื่อนดูรอบๆกันนะครับผม นี่ ก็แล้วแต่ร้านนะครับ บางร้านก็หกสิบบาท บางร้านก็ร้อยยี่สิบ บางร้านก็ห้าสิบนะครับผม ถูกสุดคือห้าสิบที่ผมเจอเนี่ย อ้าว ไอ้นี่ไม่มียางรองมาครับ โอเค เรานำโมเดลมาวางดูดิ อืม พอดีเลย นี่นะครับผมก็ใช้วางโมเดลหนึ่งต่อหกได้พอดีเป๊ะนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสติกเกอร์นะครับผมใครจะติดก็ได้หรือไม่ติดก็ได้แล้วแต่นะ นี่ ก็ถือว่าดีนะครับผม ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็อยากให้มาดูรีวิวฐานนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าใครอยากให้ผมรีวิวไอ้คลิปไอ้ทำทำสีปืนนะครับผม ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับ ให้ถึงห้าไลค์นะครับ ผมจะอัพคลิปให้ดูนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย